Yeah,
Importante, pero así es como se viven
yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
todos los encuentros.
I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
Que no la puede desaprovechar. Un comienzo fantástico de la mano de un jugador absolutamente fenomenal.
Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money.
เอาละครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผม Nut Noodles นะ คลิปนี้ก็จะพบกับบูกาโยซาก้านะครับร่าง Player of the Week นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวทีนี้มาดูข้างในการ์ดกันนะครับ ว่าเขาเป็นแบบไหนนะในร่างนี้นะครับ Play style นะครับก็จะเป็น Prolific Winger นะครับเป็นตัวทำเกมทางริมเส้นนะครับ ก็จะยืนปีกซ้ายปีกขวาได้เลย แต่สำหรับปีกซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะยืนแบ็กได้นะ แล้วก็พลังสูงสุดนะครับ Overrating เนี่ย ถ้าเราใช้โค้ดที่ Play style เนี่ย แปดสิบแปด นะ พลังก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูไส้ในกันดีกว่านะครับ การหาช่องเนี่ยก็ แปดสิบสาม เลย คุมบอล แปดสิบแปด เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด ครองบอล แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ส่งสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ ส่งยาวอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับถือว่าส่งยาวดีนะ อ่าต่อมาเป็นที่การจบสกอร์นะครับ จบสกอร์เนี่ย finish จะอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะโหม่งบอล ห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เล่นลูกตั้งเตะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ปั่นโค้ง แปดสิบหก นะครับ การจบสกอร์การปั่นโค้งถือว่าโอเคเลยครับ ไม่แย่ครับ และทีนี้นะครับชาก้าเนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของเกมรับด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ ก็ ดูดันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะ แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมรับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับค่าพลังนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไว้เผื่อเล่นแบ็คหรือเปล่ากับปีกต่ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของความเร็วกันครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เลยนะ แล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ ทีนี้เนี่ยมันเป็น เก้าสิบสาม เพราะว่าผมใช้โค้ดที่บวกสปีดต้นนะครับ แล้วก็ kick power อยู่ที่ แปดสิบหก jump หกสิบสอง ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสอง balance แปดสิบหก นะครับ แล้วก็stamina เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบแปด เลยนะครับ ถือว่าอึดใช้ได้อยู่นะ แล้วก็การใช้เท้าครับ แน่นอนว่าชาก้าเนี่ยเป็นเท้าซ้ายนะครับ แต่ว่าขวาเนี่ยใช้ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ใช้บ่อยด้วย ฟอร์มเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บเนี่ยการป้องกันก็จะอยู่ที่ high เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องน่าเสียดายอยู่ตรงที่ว่าชาก้าเนี่ยเขาไม่มีเหรียญ boost ติดมานะครับ เออ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ อ่ามาดูที่สกิลครับ ก็จะมี Scissor Fetch นะครับ Marseille Turn Soft Control มีปั่นโค้งไกล แล้วก็ยิงไกลนะครับ อ่าแล้วก็มีสกิล One Touch Pass นะครับ มี Pick Point Cross ครับ อ่าไว้โยนแม่น มี Through Pass เอาไว้จ่ายทะลุช่องนะครับ มีสกิลยิงจุดโทษ แล้วก็สกิลสุดท้ายคือ Track Back นะครับ เอาไว้แย่งบอลกลับมาเนาะ เอาล่ะครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับ ในการเล่นบูกาโยซาก้าของผมเนี่ย ผมเอาชาก้าไปยืนในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เพราะว่าจะได้ใช้เท้าซ้ายของเขาอย่างได้เต็มที่เลย อ่าชาก้านะครับ ตอนเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆอ่ะ ไม่รู้ดิมันเร็วแบบแปลกๆ หรืออาจจะเป็นเพราะฟอร์ม A หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่าการเปิดบอลก็ดีเป็นตัวที่ทำได้แบบอะไรก็ได้หลายๆอย่างอ่ะเออไม่ว่าจะยิงเองนะครับ ยิงเองหรือว่าปั้นเกมให้เพื่อนเนี่ยทำได้ดีเลย ส่วนในเรื่องของความเร็วเนี่ยความเร็วก็โอเคนะครับ ดีมากๆเลยด้วยครับ เวลาแทงไปเนี่ยรู้สึกว่าเออมันหลุดได้บ่อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็หลุดมาปั้นให้พี่โดเอานะครับอ่าแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับเนี่ยการยืนตำแหน่งก็ค่อนข้างดีนะครับ มีความเร็วด้วยทำให้แทงไปรู้สึกว่าเราจะได้แบบไม่โดนตามทันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูกยิงของซาก้าเนี่ยเป็นตัวที่ยิงดีมากๆอ่ะไม่รู้ทำไมแบบผมรู้สึกว่าเวลายิงไกลเนี่ยมันดีกว่ายิงปั่นโค้งนะ ผมยิงปั่นโค้งไม่เข้าเลยครับ ถ้าปั่นเข้าเนี่ยก็มีไปแล้วครับอ่าจังหวะนี้ก็ได้บอลมายิงไกลอีกแล้วครับ เนี่ยครับยิงไกลดีมากๆครับอ่าแล้วก็มาดูลูกนี้ครับน่าจะสวยที่สุดแล้วครับเนี่ยความคล่องตัวก็มีครับล็อกหลบง่ายครับชาก้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นท่ามากเลยก็ได้ครับเนี่ยยิงม่วงเข้าไปครับโอ้โหสุดสวยเลยครับ แล้วก็กองหน้าที่ผมแนะนำเล่นคู่กับชาก้านะ ผมแนะนำให้เป็นตัวที่เล่นลูกกับอากาศดีหน่อยนะครับ เพราะว่าชาก้าเนี่ยเปิดบอลถึง เก้าสิบ เลย มี skill Weak Point Cross ด้วยนะครับ แนะนำให้เล่นกับกองหน้าสายโขกก็ได้ครับ หรือว่ากองหน้าแบบตัว Showtime ตัวใหม่เลยที่เป็นอ่า skill หัวกระสุนนะครับ อันนี้จะดีมากๆเลย ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับบูกาโยซาก้าครับ ถือว่าเป็นปีกที่แบบครบเครื่องนะ จ่ายบอลก็ดียิงเองก็ดีนะครับ มีความคล่องตัว มีความไวเอาตัวรอดได้ดีครับ ก็ถือเป็นปีกที่โอเคเลย ถ้าใครกดได้ก็โชคดีด้วยนะครับ แฟนปืนกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่าและแล้วการรีวิวของผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์หรือว่ากด sub ให้ด้วยนะครับ จะยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับอู้ลูกนี้สวยจริงเนาะ <laughs> ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ่า มาดูอีกทีปุ๊บ เนี่ยหันเนี่ยผมชอบมากเลยเวลาแบบล็อกหลบอย่างเงี้ย มันไม่ต้องกดเต้นท่ามันก็ไปของมันได้เออเนี่ยยิงไปตู้มเรียบร้อยครับ อ่าไว้เจอกันนะครับ